ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยหรอนะครับนี่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนกันอีกแล้วนะครับและในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยก็คือจะมาพาไปดูตู้สุ่มใหม่นั่นเองนะครับนั่นก็คือจะเป็นตู้สุ่มหมัดปาร์ตี้นั่นเองนะครับนั่นก็คือจะเป็นหมัดที่เข้ามาอยู่ในหน้าตัวเกมกิจกรรมตัวนี้แล้วนะครับที่ยังกดเข้าไม่ได้นะครับมันชื่อว่า Music Party นะครับจะเป็นตัวหมัดสีชมพูตัวนี้นะคุณผู้ชมครับโอ้โหก็เอฟเฟกต์เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบเหมือนไฟเทคอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเดี๋ยวไฟสามเหลี่ยมไฟเทคโอ้โหเท่มากนะคุณผู้ชมครับก็จะเป็นหมัดปาร์ตี้กำลังจะเข้ามาที่ถามว่าทำไมตรงนี้มันเว้นว่างอยู่ก็น่าจะมี skin ปืนน่าจะเป็นทอมสันนะครับคุณผู้ชมครับถ้าใครสงสัยว่ามันจะเว้นว่างไว้ทำไมก็คือเขาน่าจะเอาตู้สุ่มมานะครับตรงนี้น่าจะว่างเดี๋ยวจะเข้ามาแน่นอนเลยนะครับเป็นไงกันบ้างคุณผู้ชมครับเก็บภารกิจรายวันครบหรือยังนะครับนี่ไปสุ่มตู้เพื่อรับเป็น ชุดกันเดี๋ยวใครได้ชุดกันแล้วก็คอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับผมน่าจะได้ใกล้ครบแล้วแหละเดี๋ยวผมมาดูดีกว่าว่าผมจะได้ใกล้ครบหรือยังเพราะว่ามันจะต้องแบบต่อ memory jigsaw ให้ครบนะครับนี่ตอนนี้ผมมีอย่างละหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับน่าจะยังไม่ครบหรอกนี่ แล้วก็สีชมพูสีชมพูก็อย่างละหนึ่งนะครับโอเคปึ๊บโอเคผมขาดแค่ไม่กี่รูปแล้วนะครับก็จะได้ชุดถาวรแล้วนะครับทีนี้ก็มีคำถามรายวันด้วยใช่ไหมวันนี้มันมีคำถามด้วยใช่ไหมผมก็ยังไม่ตอบแล้วก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าต้องตอบอะไรครับเพลงประกอบคือเพลงอะไรอ๋อ อันนี้ผมยังไม่รู้นะครับสิทธิ์ตอบคำถามอ่ะ อ๋อนี่ไงมีสิทธิ์ตอบคำถามหลายคำถามมากโอเคเดี๋ยวใครรู้คำตอบหรืออะไรก็คอมเมนต์ไว้หน่อยละกันนะครับผมไม่ได้แบบลองตอบดูนะครับคุณผู้ชมใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้หน่อยละกันนะครับทีนี้ในคลิปนี้เราไม่ได้มาดูกิจกรรมพวกสายฟรีตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่เรามาดูเป็นตัว skin หมัดนั่นเองนะครับหมัดปาร์ตี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าเท่มากๆที่แบบผมก็เข้าใจผิดนะครับเพราะว่าผมเห็นว่ามันอยู่ในกิจกรรมตัวนี้ผมก็เลยคิดว่าเขาเอามาแจกฟรีนะครับก็เลยแบบหลายๆคนก็เข้าใจผิดอันนี้ผมขอโทษจริงๆ <laughs> สำนึกผิดไม่ทันแล้วผมไม่รู้ว่าเขา ไม่แจกฟรีแต่ว่าผมก็คิดตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าเขาจะแจกฟรีได้ไงนะครับ <laughs> หมัดโคตรสวยนะครับไม่น่าจะแจกฟรีหรอกมั้งคุณผู้ชมครับอย่างนั้นแหละก็คือจะเข้ามาในรูปแบบตู้สุ่มนั่นเองนะครับตู้สุ่มเป็นโทเค็นนั่นเอง เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยแล้วกันนะครับก่อนที่จริงมันก็มีแบบกิจกรรมตารางขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่ตัวเข้าเกมมานะครับนี่ก็คือจะมีชุดฉลองครบรอบอันนี้คือสามารถรับได้แล้วนะครับแล้วก็จะมีการล็อกอินรับเป็นตัวละครทิว่านั่นเองนะครับในวันที่ 28 นะครับแล้วก็จะมีแพ็คคาเดนเซียนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เติมเงินรับคาตานะนะครับเดี๋ยวเราจะไปลงดูดีกว่าว่าเติมเงินรับคาตานะเนี่ยต้องเติมเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะครับแล้วก็ คาตานะเนี่ยเอฟเฟกต์สวยหรือเปล่าอันที่จริงเนี่ยผมเคยทำคลิปสุ่มไปแล้วนะครับแต่ว่าสุ่มนั้นเนี่ยมันจะเป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งซึ่งของเซิร์ฟไทยก็ยืนยันมาแล้วนะครับว่าจะเป็นกิจกรรมแบบเติมเงิน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเติมเงินกันดูว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เท่หรือเปล่านะสำหรับคาตานะแล้วก็สมกับการรอคอยหรือเปล่านะครับในวันที่ 26 นี้วันนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับอีก 2-3 วันนะครับ4 วันก็จะถึงแล้วสำหรับกิจกรรมเติมเงินรับคาตานะนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมรับจุกๆเศษผลึกคริสตัลนะครับในวันที่ 28 ถึงวันที่ 29 ก็คือวันเดียวเท่านั้นนะครับตั้งแต่น่าจะแบบตี 4จนถึงวันตี 4ของวันที่ 29 นั่นเองนะครับคุณครับก็คือเราสามารถเก็บตัวเศษคริสตัลได้ทั้งวันเลยนะครับคุณครับได้หลังจากจบแมตช์อะไรประมาณนี้แหละแล้วก็เอาไปแลกเป็นผลึกคริสตัลคนละ1ลูกฟรีๆนะครับทีนี้ก็จะมีตัวหมัดแห่งเสียงเพลงนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ากิจกรรมเขาเป็นยังไงนะครับก็หลายๆเซิร์ฟเนี่ยก็จะเข้ามาในวันที่ 26 นะครับแต่ของไทยเข้าในวันที่ 27 นะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันมาในกิจกรรมยังไงแล้วก็จะมีท่าเต้นมาใหม่ด้วยนะครับท่าเต้นแบบโคตรเท่นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าท่าเต้นเนี่ยได้รับยังไงนะครับแล้วก็ท่าเต้นเนี่ยเท่ขนาดไหนเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับไปกันเอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือจะเป็นตู้สุ่มหมัดนั่นเองนะครับนี่จะเป็นตู้สุ่มหมัดเห็นไหมก็คือจะมีชุดผู้ชายเข้ามานะครับแต่ของเซิร์ฟไทยเนี่ยน่าจะแยกนะครับก็คือเอาหมัดมาเป็นรางวัลใหญ่นะครับแล้วก็รางวัลย่อยอันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นอะไรน่าจะเป็นพวก skin มีด skin รถแบบตามนี้แหละมี skin มีดสีชมพูนะครับคุณผู้ชมครับน่าจะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ตัวชุดนี้เนี่ยเอามาขายแยกแน่นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ก็คือเขาจะเอาไว้ในตู้เดียวกันเลยนะครับเพราะว่าของไทยเนี่ยถือว่าตัวหมัดเนี่ยจะเป็นตัวรางวัลใหญ่เลยนะครับนี่เป็นหมัดปาร์ตี้ตัวนี้เลยนะครับเป็นไหม โคตรเท่นะครับ เห็นไหมก็คือจะมีแบบเอฟเฟกต์เหมือนแบบไฟเทครอบมือเลยนะครับนี่จัดปาร์ตี้บนมือเลยอ่ะคือเท่จัดนะคุณผู้ชมครับแล้วก็จะใช้ทั้งหมดเนี่ยในการหมุน spin 1ครั้งเนี่ยแค่19เพชรเท่านั้นนะครับนี่แล้วก็สูงสุดก็คือใช้สุ่ม10ครั้งเนี่ยก็คือ79นะคุณผู้ชมครับนี่ของเซิร์ฟนอกนะครับแต่ของเซิร์ฟไทยก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่เป็น skin มีดนะครับแล้วก็สุ่ม5ครั้งเนี่ยจะใช้79เพชรนะคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีตัว skin มีดเข้ามาด้วยนะผมคิดว่าตัว skin มีดนี่แหละน่าจะแบบ เข้ามาในเซิร์ฟไทยเนี่ยคุณผู้ชมครับในตู้แบบนี้แหละก็อย่างที่บอกเลยเซิร์ฟไทยของรางวัลหลักก็คือจะเป็นตัว skin หมัดดังนั้นเนี่ย skin หมัดจะอยู่ข้างบนสุดเลยนะครับตัวชุดตัวนี้นะชุดผู้ชายตัวนี้นะจะไม่อยู่ในตู้เหมือนเซิร์ฟนี้นะครับผมก็ขอบอกไว้เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็บอกเลยว่าเตรียมเพชรไว้เลยนะครับกิจกรรมอย่างนี้ต้องเตรียมเพชรประมาณเท่าไหร่ล่ะพี่บอกไว้เลยว่าประมาณ 1,000 up นะครับคุณผู้ชมครับประมาณ 1,500 หรือไม่ก็ 2,000 เพชรแน่นอนเลยนะครับผมเชื่อเลยเพราะว่าผมหมดไปเยอะกับกิจกรรมสุ่มหมัดแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้เลยนะครับประมาณ 1,500 เพชรหรือไม่ก็ 2,000 เพชรเนี่ยคุณผู้ชมครับก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยแหละผมว่าเพราะว่าปกติมันก็หมดเยอะอยู่แล้วสำหรับตู้สุ่มโทเค็นแบบนี้นะคุณผู้ชมครับก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้แหละว่าเคยสุ่มกันมาเยอะแล้วนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูคาตานะใหม่ดีกว่านะครับเติมครบรับคาตานะนะครับนี่ Musical Top Up นั่นเองนะครับก็จะมีเป็น Trash God Backpack แล้วก็จะเป็น Trash Metallic นั่นเองนะครับคาตานะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับนี่คือเขาจะเปลี่ยนหน้าเติมเงินใหม่อ่ะคุณผู้ชมครับน่าสนใจมากดูดิสวยมากคุณผู้ชมครับคาตานะก็นี่ไหมจะเป็นเหมือนหมัดนั่นแหละคุณผู้ชมครับคล้ายๆหมัดปาร์ตี้นั่นแหละก็คือจะมีเหมือนไฟเทคแล้วก็มีแบบเลเซอร์อะไรประมาณนี้อยู่รอบนะครับโอ้โหสวยมากเหมือนแบบคาตานะดวงดาวอะไรประมาณนี้เลยนะครับคือเป็นคาตานะที่ดูเรียบๆแต่เท่มากๆเลยนะครับเรียกว่าก็ต้องจัดกันแล้วแหละแล้วก็จะเป็นตัว skin กระเป๋านะครับนี่แล้วก็มีแบบไฟเทคเหมือนกันนะครับเป็นแบบเพลงมีเหมือนแบบเล่นดนตรีอยู่นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเป็นเปียโนหรือเปล่านะครับโอเคก็เดี๋ยวเราลองเติมดูแล้วกันนะครับก็คือเติมเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับคุณผู้ชมอ่ะก็จะเป็น500เพชรแล้วก็200เพชรนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเติมไป500เพชรนะครับ179 บาท โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็เติมเพชรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารับกันเลยดีกว่าครับนี่รับได้แล้วนะครับเป็นตัวคาตานะตัวนี้นะครับโอเครับไปเลยปุ๊บนี่จะเป็นคาตานะตัว Trash Metallic นั่นเองนะครับเปี่ยมไปด้วยความฝันอันแข็งแกร่งอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัว กีตาร์นะครับกระเป๋า Trash God นะครับคุณผู้ชมอุ้ยเท่มากโอเควู้ <laughs> ยังเท่เลยนะครับดูดิโอ้เท่จัดนะครับแล้วก็อาวุธนะครับเนี่ยนะจะเป็นตัวคาตานะ melee นะครับ melee นี่ไหนหน้านี่โอ้สวยมากถือนะล็อบบี้ไปเลยแล้วกันนะครับปั๊บนี่ โอ้โห โคตรสวยอะคุณผู้ชมครับก็รอเลยนะครับของเซิร์ฟไทยก็จะมากิจกรรมเดียวกันเลยก็รอดูว่าเติมเพชรเท่ากันไหมก็คือ200กับ500เพชรนะครับ ทีนี้กลับมาที่อีกเซิร์ฟหนึ่งกันบ้างแล้วคุณผู้ชมครับนั่นก็คือจะเป็นท่าทางใหม่นั่นเองนะครับนี่จะเป็นท่าทาง Crazy Guitar นั่นเองนะครับกีตาร์บ้าระห่ำอะไรประมาณนี้แหละกีตาร์บ้าบอ <laughs> คือแบบเป็นท่าทางที่แบบเต้นเอาขาเป็นกีตาร์อะไรประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับก็คนบ้าที่ทำอะไรประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับเป็นชื่อท่าทางของเขาเนาะนี่เลยนะครับเป็นตัวท่าทางตัวนี้สำหรับเซิร์ฟนี้เขาแจกฟรีนะครับแต่เซิร์ฟไทยก็อย่าหวังนะครับคุณผู้ชมครับ ขอพูดตรงๆนะครับไม่ได้ตัดความหวังนะครับก็บอกเลยว่า อย่าหวังนะคุณผู้ชมครับก็คือมันเป็นท่าทางใหม่อ่ะแล้วก็เป็นท่าทางที่เท่ด้วยนะครับมีเอฟเฟกต์แบบโน้ตเพลงเนี่ยหมุนรอบๆตัวด้วยนะครับเหมือนแบบตัวไฟเทคอะไรนั่นแหละเป็นแบบเขาเรียกอะไรคุณผู้ชมครับผมก็เรียกไม่ถูกนะครับก็เท่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไปดูนี่ บอกเลยว่าเท่ทั้งเท่แบบทั้งแบบงงว่ามันคืออะไรคุณผู้ชมครับแบบบ้าๆบอๆเลยครับ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัว3ไอเทมใหม่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นตัวหมัดนะครับตัวหมัดตัวนี้ก็เข้าแน่นอนนะครับในวันที่ 27 ก็คือจะเป็นการสุ่มโทเค็นนะครับโทเค็นแล้วก็เอาไปแลกนะครับเก็บไว้ครบ5ชิ้นแล้วก็เอาไปแลกนะครับของเซิร์ฟไทยเนาะแล้วก็กิจกรรมเติมครบรับคาตานะอันนี้ก็รอเลยนะครับก็น่าจะเข้ามาเร็วๆนี้แหละวันนี้เท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่าก็คือน่าจะเติมขั้นต่ำประมาณ200เหมือนกับเซิร์ฟนี่แหละแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือจะเป็นตัวท่าทางเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเซิร์ฟไทยจะเอาในรูปแบบไหนก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับก็ส่วนใหญ่พวกท่าทางเนี่ยเขาเอาในเข้าในกิจกรรมแบบไหนผมก็จำไม่ได้นะครับก็ ต้องรอดูอีกทีนะว่า GM เซิร์ฟไทยจะเอามาใส่ในกิจกรรมอะไรนะครับ ก็รอดูไว้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมเหล่านี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มา พามาดูของรางวัลใหม่คร่าวๆนะครับ และก็เตรียมตังค์เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยนะครับ <laughs> ต้องเสียเพชรอีกแล้วแน่นอนเลยนะครับเป็นว่าคลิปนี้ก็ลาผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
Stronger.